ว่าขึ้นนะโม ใส่มโน นอบน้อม คอมธรรมกุเวนจาตุโลกบาล ยุคคนทรอีสานทิพวิมานจาตูม มหาราชิกา ยมราชาโน ดอกไม้หอมเอคายพร้อมพลัง สักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยืนมาลายอถวย ด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมทันตนกาแก่ง ขอยอดธรรมส่องแจ้งหูแห่งบุญดอกน้ำทาง ขอยอดธรรมส่องแจ้งหูแห่งบุญดอกน้ำทาง